เอาละครับมาชมกันต่อครับ 16-12 นำ4คะแนน ในเซตที่ 3 หลังจากที่2เซตที่ผ่านมาเราแพ้นะครับแต่ว่าแพ้แบบหมาเล่นได้ดีมากใน2เซตแรก แต่ต้องยอมรับนะครับว่าเราเนี่ยเป็นรองคิวบาอยู่ เล่นได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคถือว่ายอดเยี่ยม และเซตนี้เรานำอยู่ด้วย รักษาการนำให้ดีเสิร์ฟมาดีครับ ได้ขึ้นบุกแล้วยังอยู่ครับเกมรับเหนียวนุสลาแล้วก็ปลื้มจิตจากด้านหลังยังเกี่ยวได้นุสลา อีกทีนึงมาริกาเรียบร้อยไหมเรียบร้อย เซตมาริกามาขึ้นทุบแบบนี้ไม่เหลือ นี่ครับต้องหลากหลายต้องเร็วนุสลามาแล้วก็มาริกาขึ้นนี่ครับ นี่ครับเอาทางหน่อยตีเอาทางไม่ต้องหนักครับ ให้ข้ามบล็อกไปให้ได้ 17-12 เอาแล้ว คิวบาต้องขอเวลานอกเลยครับฮวนคาร์ลอสกาล่า เอาละครับออกมา แก้ไขสถานการณ์และก็เบรกเกมของทีมไทยหน่อยมาเกมของไทยตอนนี้กำลังฮอต คาร์ลอสก็เลยเบรกเกมของทีมไทยนิดนึง มาชมกันต่อครับเสิร์ฟมาดีเนี่ยนะครับบอลแรกของคิวบาไม่ค่อยดีแต่พอแก้ไขได้เอาแล้วครับเราบล็อกได้มาแล้วนี่บุกตรงกลางเรายังเหนียวครับมานุสลาโอ้โห over net หรือเปล่า มาไม่ over net ครับมาเกือบไป เขาบล็อกได้ครับ 13-17 ดูอีกทีครับ นี่ครับ จังหวะจะหยอด เขาทุบเลย 13-17 ตาม4คะแนน เสิร์ฟมาแรงแดงได้ครับหมัดไหลหลังไม่ทุบเอาคืนปลิ้นยังอยู่ครับ ต้องฟรีบอลเข้ามาเป็นโอกาสของทีมไทยแล้วมานุสลาแล้วก็ทุบเลย ออนุมาสิทธิรักษ์ นุสลาเซตมาดีครับในขณะที่ อุทัยวันขึ้นรอก่อน 18-13 มีโอกาสแล้วในเซตนี้ ขยับให้ดีครับอุทัยวันเสิร์ฟ ครับเสิร์ฟดี ต้องฟรีบอลข้ามเป็นโอกาสในการบุกของทีมไทยมาหัวเสา ออนุมาแม่ เขาบล็อกอยู่ <laughs> ไปตีอัดกำแพงบล็อกเสร็จเลย ดูอีกทีครับ มาหัวเสานี่ครับ กะจะตีฉลับให้ฉลับบล็อกมันไม่ฉลับครับเขาบล็อกเต็มมือเลย 14-18 ตามอยู่4แต้ม คนเสิร์ฟเนี่ยเป็นซีรีส์ครับ มาบอลเร็วแบบนี้เนี่ยแหละครับต้องหลากหลายในเกม นุสลากับปลื้มจิตเนี่ยเกมแบบนี้เข้ากันดีมาก บอลเร็วแบบนี้เข้าดีมาก 19-14 มาริกากันทอง เสกคาถาก่อนเสิร์ฟ <laughs> เสิร์ฟดีมากเอาแล้วมาเขาบอลเร็วเหมือนกันยังอยู่ครับ ปิยนุชดีครับ ติดทุบครับเรียบร้อยไปยังอยู่เหมือนกันมาอีกทีหนึ่งหัวเสาของเขาเนี่ยอันตรายได้ไหมได้ครับเราได้นะครับเขาออกนะครับไปสะดุดตะข่ายแล้วก็บอลออกไปไม่โดนไทยนะครับ เอาละครับ21แล้วตอนนี้20ครับ20 14ต้องเปลี่ยนเอาหมายเลข2เข้ามาครับคนนี้ซันโตส เยเนลิสซันโตสคนนี้เป็นคนที่เล่นอยู่ในชุดโอลิมปิก 2008 ด้วย อีกคนหนึ่งก็คือคาคาเซสครับที่เล่นในโอลิมปิก 2008แล้วครับต้องตามมาณติงบอกขี่มอเตอร์ไซค์ตามยังไม่ทันเลย 21-14 โอ้โหดูครับไปใหญ่แล้วรับบอลนี้ปลิ้นไปเลยครับ เพื่อนพยายามตามไม่ทันเลยครับคนที่ตามนั้นก็เป็นครูซครับโบเรลครูซ มีโอกาสในเซตนี้มากโอ้โหมา22เลยเสิร์ฟดีมากครับมาริกากันทอง เสิร์ฟ2แต้มแล้ว เอาละครับเอาคืนแล้วมาริกา สาวสุพรรณบุรี ต้องขอเวลานอกเลยครับตอนนี้ เอาละครับเราต้องการอีก3คะแนน มาริกากันทองคนเดิมครับเสิร์ฟ มีโอกาสได้เห็นเซตที่4เสกคาถาก่อนครับมาริกากันทองเสกโอ้โห แม่ ติดเนสเลย เอาละครับ15 22เน้นให้ดีครับอีก3แต้มเท่านั้น วิมาสลาสครับจะเสิร์ฟ เซฟไว้ก่อนนะแล้วยังได้ครับมาจากแดนหลังขึ้นโอ้โหบล็อก มา4แล้วครับเพราะว่าบอลมันไป ติดแถบตะข่ายย้อนกลับมา เป็นโฟบอลไปเรียบร้อย 16-22 วิมาซาลาสคนเดิม เสิร์ฟมาล้นหรือเปล่าไม่ล้นมาที่บอลได้เลยครับมาเป็นโอกาสในการบุกของ คิวบาต้องฟรีบอลกลับมาเป็นโอกาสของไทยมาลูกนี้เรียบยังอยู่เหนียวคิวบาแดนหลังเขาเหมือนกันเรายังได้มาอีกทีนึงไหลหลังได้ทุบ โอ้โห คิวบาอีกทีนึงหัวเสาของเขา มา อัดหนักเหลือเกินโดนหัวพี่หน่อง <laughs> โค้ช อ๋อต้องขอเวลานอกเลยครับเกียรติพงษ์รัชตาเกรียงไกร คนเดิมครับวิมาสลาสเสิร์ฟไปแล้ว2แต้ม2คะแนน ไปยืนด้วยแป้นน้อยครับลิเบโดงานหนักเลยคนนี้ อนุมาปลื้มจิต ยังได้ครับ มา เป็นการเบิ้ลบอลไปแล้ว แต่เบิ้ลไปแล้วครับ18เลยตอนนี้ เขาไล่ขึ้นมาเหมือนกันมา วิมาสลาสเนี่ยเสิร์ฟ3แต้มแล้วนะครับ แล้วก็จะเสิร์ฟเป็นแต้มที่4หรือเปล่าต้องดูครับ เสิร์ฟมานะครับได้แล้วก็ อนุมาเกมรับเขาเหนียวครับจากแดนหลังเราบล็อกแกะ ต้องฟรีบอลข้ามไป ยังมีโอกาสในการบุกครับ คิวบาอีกทีนึงโอ้โหเนี่ยครับ เกมบุกจากหัวเสาการตีหัวเสาของเขาเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงมากทีเดียว เขามาเนี่ย5แต้มรวดแล้วนะครับจาก14ตอนนี้มา19แล้วโอ้โห และกมลพรสุขมากเข้ามารัศมีสุภมูลเข้ามาครับ นุสลาออกมาพัก โอ้โห วิมัสลาสคนเดิมยังไม่เปลี่ยนเลยครับเสิร์ฟมา5คะแนนแล้ว มาแต้มอาถรรพ์ของทีมไทยว่ายังไม่ขยับอยู่ที่22มาหัวเสาอนุมาขึ้นทุบลูกนี้เป็นคะแนนครับนี่ครับบล็อกแล้วก็ไปลงทางฝั่งของคิวบาเองหาแล้วครับแต้มอาถรรพ์ ผ่านให้ได้สักทีผ่านไปแล้วตอนนี้เป็น23และก็แต้มต่อไปนี้สำคัญครับ คนลงมาเนี่ยเป็นถาประภัยพันธ์ชัยศรีครับที่ลงมา เสิร์ฟโดยเฉพาะ คนนี้ แต้มสำคัญนะครับแต้ม24เอาเรียบร้อยมายังอยู่คิวบาได้บุกจากหัวเสา บุกจากหัวเสาแถบเนี่ย โอกาสเนี่ยเกือบ 100% นะครับของเขาเนี่ย พาลาซิออสครับ โยนาพาลาซิออสดูครับในจังหวะที่บุกจากหัวเสา น่าจับตาดู เกียวครับเสิร์ฟข้ามมา สายมาโดนบล็อกเลย รัศมีสุภมูล โอ้โหเขาไล่มา21แล้วนะครับ ต้องขอเวลานอกอีกครั้งหนึ่ง เอาใหม่ยังใจเย็น <laughs> โค้ชออสยังใจเย็น แต้มสำคัญนะครับแต้มต่อไปนี้ เราได้แต้มนี้เราได้ set point นะครับ มาเมื่อสักครู่นี้คิวบามา 4-5 แต้มทางน่าใจหายเลยครับมาริกากันทองเข้ามากมลพรสุขมากมาพักนะครับแล้วก็รัศมี ออกมาพัก แล้วก็นุสลาเข้าไป <coughs> อ่ะ ปลุกใจกันหน่อยครับ คนเสิร์ฟเนี่ยเป็นโรสนาเกียวนะครับเสิร์ฟ โรสนาเกียว เช็คตำแหน่งเรียบร้อยเลยครับ เกียวเสิร์ฟข้ามมานุสลา แล้วก็นี่ครับเรียบร้อยมานี่เลยวิลาวันอภิญญพงศ์มาสะใจสะใจผู้ชม <laughs> สะใจกองเชียร์เหลือเกินเอาละครับ set point 3 set point ต้องทำให้ได้ จะได้เห็นในเซตที่ 4 กันต่อไป ถ้าได้ตามนี้ พี่น้องครับ เสิร์ฟดีมากเอาละครับ ได้บุกจากหัวเสาของเขาเนี่ยล้นหรือเปล่าว่าไม่ล้นนะมาบุกจากหัวเสาเขาเปอร์เซ็นต์นี่ค่อนข้างจะแน่นอน โดยเฉพาะพาราซิออสคนนี้พาราซิออสนะครับ เนี่ยครับไปหัวเสาดีมากคนนี้ ความแน่นอนสูง โอ้ไล่ขึ้นมา 22 24 เรายังเหลืออีก2 set point คิวบาก็พลาดไม่ได้ครับต่อไปนี้ยังได้ครับ มา แล้วก็ เรียบร้อยตามโอ้โหต้อง free ball ครับ เป็นโอกาสของทีมไทยได้บุกอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยไหม ยังอยู่ครับมาไทยวันเอาละครับเขาบุกเข้ามา มา คนเดิมเลยครับพาราซิโอหรือพาราซิออสคนนี้อะไรครับ มา23 24ไล่จี้มาเลย3 set point ของเราเนี่ยยังเหลืออีก1 set point นะครับ ยังเหลืออีก1คนเสิร์ฟคนนี้ก็คือซันโตสครับ เยนาริสซันโตสคนนี้เป็นชุดโอลิมปิกปี 2008 ของคิวบา เสิร์ฟ เสิร์ฟดีมากยังอยู่ครับ free ball เอ้าเรียบร้อยมายังอยู่ครับโอ้โหคิวบาโชคดีมาก เราบล็อกได้คิวบาได้บุกอีกครั้งหนึ่งมาหัวเสาเขาเราสอดครับ มา คิวบาโชคดีจริงๆมามันเกือบจะได้อยู่แล้วนะครับแต่เมื่อสักครู่นี่หล่นพลิกเน็ตมาเนี่ยเกือบจะได้อยู่แล้วคิวบาสอดขึ้นมาได้ โอ้โหยังไม่ match point นะครับ deuce นะครับ deuce 2แต้ม ต้องแพ้ชนะกัน2แต้มนะครับ 24 เท่ากัน เอาคิวบาเอาละครับไทยกลับมาได้ set point อีกครั้งหนึ่งเป็น 25-24 แจกแต้ม <laughs> ขัดใจเลย <laughs> ทางฝั่งของคาร์ลอสกาล่า เอาละครับนุสลาต้องคำเสิร์ฟ ace สักทีนะ นุสลาเสิร์ฟมายอดเยี่ยมคิวบายังได้บุกจากเอาแล้วครับต้อง free ball เป็นโอกาสของทีมไทยมาแล้วตอนนี้แล้วก็หัวเสาลูกนี้โอ้โหโดนบล็อก มา หัวเสาตรงนั้นเนี่ยคิวบาดักบล็อกได้บ่อยเราต้องระวัง มา จังหวะที่เขาสูงใหญ่กว่าเราเขาบล็อกได้ดีกว่าเรา25เท่ากัน ดิวต่ออีกนะครับ ดิวต่อต้องแพ้ชนะกัน2คะแนน เอาละครับเสิร์ฟเข้ามาอย่างได้มาไทยได้บุกลูกนี้ได้ทัชเรียบร้อยเอาเขายังอยู่ครับอ้าวเรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ไทยได้ set point อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่5มา 26-25 ไทยได้ set point อีกครั้งหนึ่งโอ้โหบีบหัวใจเลยเกิน วิลวันอภิญญาพงศ์ เสิร์ฟ มาได้คิวบาอ้อมไปทุบยังได้เป็นโอกาสของทีมไทยแล้ว มาลูกนี้ คิวบามาเขาเหนียวเหลือเกินแล้วก็บุกจากหัวเสาเนี่ยหัวเสาด้านเนี่ย เขาแน่นอนเกือบ 100% นะครับสลัส ว่าไงครับ โอ้โหไปโดนอะไรหรือเปล่าไปโดนเสาหรือเปล่า โอ้โหปูดเลยครับโหนกแก้มด้านขวานี่ปูดเลย เดี๋ยวได้ต้องดูครับ ซีรีส์ครับ นั่นนะครับใต้ตา ด้านขวาครับโหนกแก้มด้านขวาปูดเลยครับ ไม่รู้ไปโดนอะไร มา26เท่ากันดิว2แต้มนะครับมาอีกทีหนึ่งจังหวะได้ทุบเรียบร้อยเอาเลยครับเป็น set point ครั้งที่6ถ้านับไม่ผิดเนี่ยครั้งที่6แล้วนะครับ set point ของทีมไทย โอ้โห คิดเลยคุณคิดเลย <laughs> วันคาร์ลอสกาล่า เลยครับ อุทัยวันกันสิงห์เสิร์ฟโลกนี้ รับบอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่บอล2บอล3ได้บุกจากหัวเสาโอ้โหยังอยู่เอาแล้วเป็นโอกาสของไทยได้บุกลูกนี้เรียบร้อยได้เซตนี้เรียบร้อยครับทีมไทย เอาจนได้เหมือนกัน 28-26 ชนะไปในเซตที่3